สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้น้ำฟ้าจะพาเพื่อนๆมานี่เลยนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วัดจุฬามณีถูกพูดถึงอย่างมากเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะทุกคน เพราะมีผู้คนนะคะหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ เพื่อนๆแบบมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะคะ แล้วก็หลายคนที่กลับไปแล้วสมหวังก็มีการแก้บนนะคะ ก็เป็นข่าวดังแบบบ่อยบ่อยมาก ตัวน้ำฟ้าเองก็อยากมาเลยนะคะ ตอนนั้นแต่ไม่มีโอกาสนะคะ วันนี้มาแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆของน้ำฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ และนี่คืออุโบสถจตุรมุขหินอ่อนสามชั้นนะคะ เพื่อนๆสวยมากนะคะ วิจิตรการตามากๆค่ะ ยิ่งโดนฝนเข้าไปบอกเลยว่าขลังมากนะคะ ส่วนบริเวณด้านข้างนี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ก็วันนี้อากาศครึ้มมันยิ่งทำให้มีมนต์ขลังมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนก็เยอะนะคะ แรงศรัทธาก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ส่วนเรื่องประวัติวัดจุฬามณีเนี่ยค่ะ สันนิษฐานว่าวัดจุฬามณีสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดเจ้าแม่ทิพย์ค่ะ หรือวัดแม่ย่าเจ้าทิพย์ โดยเป็นการเรียกติดตามชื่อของท่านทิพย์ ซึ่งเป็นชื่อของผู้อุปถัมภ์และปฏิสังขรณ์วัดในช่วงเวลานั้นค่ะสำหรับจุดที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรได้แก่สังขารหลวงพ่อเนื่องโกวิทนะคะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่มอดีตเจ้าอาวาสนะคะ จุดที่สองก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อนๆ จะมีทั้งหมดสี่ปางด้วยกันนะคะ ที่สามคืออุโบสถจตุรมุขหินอ่อนสามชั้นที่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นนะคะ ภายในอุโบสถก็จะเป็นการแกะสลักลายไทยนะคะ ส่วนด้านนอกเป็นงานฝีมือนะคะ สมุนรักฝังมุกนะคะ มีอาวลอยลายดอกไม้เถาทุกประตูเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฟ้าพาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาสถานที่สวยๆมาฝากค่ะ